ตอนนี้ในวิกฤตความขัดแย้งไม่มีใครเป็นผู้ชนะนะคะมีแต่ประชาชนที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดค่ะ
ด่านผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดรถขนส่งผลไม้หลายคันต้องหยุดนิ่งไม่สามารถส่งต่อสินค้าข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาได้หลังอีกฝ่ายประกาศระงับการนำเข้าผักและผลไม้แบบไม่มีการแจ้งล่วงหน้าทำให้ผู้ประกอบการไทยได้รับผลกระทบทั่วหน้า
เมื่อวานยังเข้าออกได้ปกติครับ แต่วันนี้ ยังไม่รู้ข่าวเลยครับ ว่าจะออกได้ไหม เสียหายครับ ของพวกผลไม้ฮะมันจะอยู่ได้แค่ ประมาณวันสองวัน ถ้าเกิดว่าปิดด่านหลายๆวันเนี้ยของที่อยู่บนรถมันก็ตีกลับไปมันก็เสียหายอยู่ดีครับเพราะว่ามันมา เข้าวันที่2แล้วครับ
สถานการณ์ที่ชายแดนไม่แน่นอนเปิดบ้างปิดบ้างไม่มีการแจ้งล่วงหน้าสร้างความปั่นป่วนให้กับภาคขนส่งสินค้าโดยตรงโดยเฉพาะผลไม้ที่ต้องรักษาความสดหากไม่สามารถข้ามแดนได้ทันเวลาความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เงินลงทุน แต่มันหมายถึงอนาคตของทั้งครอบครัว
เราซื้อของมาแล้วเนี่ยอาด่านปิดนี่แล้วก็กลับก็ยากก็เขาไม่รับคืนแล้ว ก็มีต้อง ก็ผลเสียเยอะครับผลเสียเยอะ ตีกลับคืนไม่ได้
เสียงสะท้อนจากชายแดนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของสินค้าแต่คือความทุกข์ของผู้คนที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินท่ามกลางสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้
อยากให้เกิดความสงบทั้งสองฝ่ายครับ คืออย่างบ้านเมืองเนี่ย ทั้งระดับชั้นบนชั้นล่าง หรือว่าคนยากจนทุกคน ล้วนแต่ได้รับความลำบากครับ ครับ อย่างฝั่งของเขาก็มีคนลำบาก ฝั่งของเราก็มีคนลำบาก คือทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างลำบาก
สถานการณ์ความขัดแย้งยังไม่มีข้อยุติ ไม่ได้กระทบเฉพาะระดับนโยบายแต่ลามมาถึงประชาชนในระดับรากหญ้าผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าและแรงงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งผลไม้ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ และต้องแบกรับต้นทุนไร้หลักประกัน เสียงเรียกร้องจากชายแดนจึงไม่ได้เพียงการร้องขอให้เปิดด่าน แต่คือการเรียกร้องให้เกิดความร่วมมือที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศ เพื่อให้การค้าชายแดนได้เดินหน้าต่อได้ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน